สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดภาพคอนโดใหม่ซาร่าหลังดุ๊กรีโนเวทให้เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่สู้ชีวิตมากๆเลยล่ะครับสำหรับนักร้องนักแสดงสาวซาร่าโฮเลอร์หรือซาร่า เอ เอฟ เพราะก่อนหน้านี้ที่เจ้าตัวเปิดตัวคอนโดให้รายการตีท้ายครัวเข้าไปถ่ายทำก็ทำเอาหลายคนอึ้งหนักมากเพราะมีสภาพทรุดโทรมกว่าที่คิดเพราะในห้องนอนเก็บของจนไม่มีที่นอนซาร่าจึงต้องออกมานอนหน้าโซฟาด้านนอกแอร์น้ำรั่วพื้นมีเห็ดราขึ้นรวมถึงไม่มีทางเดินงานนี้รุ่นพี่อย่าง DUKE BHANUDEJ ที่เป็นกูรูเรื่องบ้านก็ได้อาสาเข้ามาช่วยรีโนเวทใหม่เพราะซาบซึ้งในความกตัญญูของซาร่าเนื่องจากเงินที่เจ้าตัวทำงานได้มาก็เอาไปให้แม่หมดในการดูแลแม่และสร้างบ้านให้แม่นั่นเองซึ่งหลังจากที่ดุ๊กทำการรื้อรีโนเวทใหม่ตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นและพร้อมเข้าอยู่อีกครั้งแล้วล่ะครับซึ่งเจ้าตัวก็ได้เปลี่ยนแปลงให้ใหม่หมดตั้งแต่หน้าประตูเลยล่าสุดหลังจากที่ทำการรีโนเวทเสร็จแล้วดุ๊กก็ได้วิดีโอคอลให้แม่ซาร่าดูทำเอาคุณแม่กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยล่ะครับพร้อมกล่าวขอบคุณดุ๊กที่ช่วยเหลือน้องซาร่ามาโดยตลอดทางด้านซาร่าเองก็อึ้งกับห้องใหม่ของตัวเองเหมือนกันเพราะพอเห็นแล้วก็เก็บอารมณ์ดีใจและกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เหมือนกันซึ่งเจ้าตัวก็พูดเลยว่าโอ้ของใครเนี่ยชอบมากพี่นี่ห้องหนูหรอซึ่งสามารถชมคลิปเต็มได้ที่ช่อง YouTube DUKE BHANUDej โดยเป็นโมเมนต์ที่ทั้งมีความสุขและซึ้งใจเลยล่ะครับเรียกได้ว่าพี่ดุ๊กเนรมิตห้องให้ใหม่จนลืมภาพห้องเก่าไปหมดเลยยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับสาวซาร่าด้วยนะครับพอมีคนเข้ามาจัดการช่วยรีโนเวทใหม่ก็สวยเหมือนใหม่เลยแถมยังมีพวกอุปกรณ์เสริมเข้ามาช่วยเก็บของด้วยตอนนี้จึงมีที่เก็บของแบบเป็นระเบียบและเหลือพื้นที่สำหรับใช้สอยแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ